ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมมาเปลี่ยนฟันบดนะครับ รุ่นนี้สีบดในขั้นตอนเดียวนะครับ แต่ใบบดเป็นระบบใบแกว่งนะครับ ทำให้เสียงดัง แล้วก็ใบหนีศูนย์นะครับ แล้วทำให้เครื่องสั่นด้วยนะครับ รุ่นนี้จะเสียงดังนะครับ แต่ว่าผมแปลงเข้าระบบชุดฟันบดนะครับ เศรษฐีรวงทองนะครับ ทำใบพัดลมพิเศษให้นะครับ เอามาดูกันว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่า เอาเลยพ่อ ก็เครื่องรุ่นนี้จำเป็นต้องสีสองรอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้ารอบเดียวเม็ดข้าวจะไม่สวย ต่อเบิ่งกระแสไฟนะครับ
ครับ
จังหวะมอเตอร์ทำงานนี่ครับ
มอเตอร์เนี่ยใส่ไว้นี่เลยบ่
บ่ครับ บ่ อันนี้ผมวัดซื่อๆ ผมย้านมอเตอร์มันทำงานหนักเกินไปนะครับ เนี่ย พ่อจำเสียงมอเตอร์ จังหวะมันทำงานได้นี่ครับ ก็คือมันสิหนักแต่รอบแรก เพราะว่ารอบสองเฮามันบ่มีแกบอยู่แล้วนะครับ เนี่ย มอเตอร์ตอนนี้มันทำงานอยู่ 13 14 13 14 เนี่ย สีได้หมดมื้อแบบนี้นะครับ แต่ว่าคันมันหนักแม่นบ่ครับ บางทีพ่อปล่อยทีแรก มันหนัก มันขึ้น 16 17 จังซี้ อันนั้นคือมันทำงานสูงละ มันหนักโพด ก็คือมันบดบ่ทัน
แต่ว่ายามรอบสองนี่ก็
มอเตอร์มันดังแฮงขึ้นเนี่ย แสดงว่ามันทำงานหนักขึ้น อันพ่อกับผ่อนตัวนี้ลง ให้อยู่ประมาณ 14 15 นี่ก็ได้พ่อ เนี่ยครับ พ่อฟังเสียงมอเตอร์ก็ได้ แต่ว่าคันมันทื่อขึ้น พ่อก็ผ่อนเข้าตัวนี้ลง เอาให้มันแล้วกะละมังนี่เลยพ่อ แต่ว่าคันมันหนักอีหลีเนี่ยเบรกเกอร์มันสิทำงานเองครับ มันมีเบรกเกอร์แล้วบัดนี้เบรกเกอร์มันผมใส่ไป20
นี่เราอ่ะ
แม่นครับ ผมใส่ไป20ก็คือเพดานสูงสุดของมอเตอร์มัน23 24จังซี่พ่อ ฮอด20มันสิตัดก่อน ครับ บัดนี้คันมันแค้นห้ามพ่อก็เอาออกคือผมเฮ็ด น็อตสี่ตัวด้านหลังนะครับ ถอดออก
แค่นั้นมันจังได
ถอดออกแล้วก็เอาห้ามออก
โอ้จังได
มองน็อตสี่ตัวนี่ครับที่ผมหมุนเข้านี่ แล้วพ่อก็เคลียร์ห้ามออกซื่อๆแล้วก็ทำงานได้ปกติ
อันนี้ถ้ามันติดมันบ่
แม่นครับแม่น เนี่ยพ่อจำเสียงมอเตอร์ไปเลยคือเดินเบาเดินเบาที่สุดจากระยะนี้เลยฟังเสียงครับ
เดี๋ยวนี้ปกติเจ็ด
ปกติครับเนี่ยเดิน12 13นี่ก็ได้เบิดมื้อพ่อ
อ๋อ
ผมว่ามันดูดแห้งกว่าเก่าสับ ด้านหน้านะครับ พอเห็นบ่ หัวแกบขึ้น โอเคได้นะครับรุ่นนี้ดัดแปลงนะครับทำให้เสียงเงียบขึ้นแล้วก็เปลี่ยนชุดฟันได้ง่ายขึ้นนะครับ กระแสไฟเดิน รอบแรกจะอยู่ที่13 ถึง 15โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ